JSB, JSB is a wonderful world. JSB, JSB on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันนะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ของระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเองนะครับ คาบนี้นะครับก็จะให้ทำแบบฝึกหัดต่อนะครับ ในเรื่องของแสงนะครับ และก็การเคลื่อนที่ของแสงจากตะเกียงเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวให้เราเปิดแบบฝึกหัดนะครับ ไปหน้าที่ 18 นะครับ ข้อที่ 1 นะครับ ลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงนะครับที่ออกจากตะเกียงเป็นยังไง ให้เราวาดลักษณะการเคลื่อนที่ของแสงนะครับ จากตะเกียงนะครับ ก็จะออกมาในแนวตรงทุกทิศทางนะครับ เราสามารถทำเป็นลูกศร ตามหน้าจอที่ครูเทพขึ้นได้เลยนะครับ อาจจะออกไปทางซ้ายขวานะครับ ข้างล่างด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแสงนะครับที่ออกจากตะเกียง ต่อไปข้อ 2 นะครับ แนวทางนะครับการเคลื่อนที่ของแสงนะครับ ที่ทำให้เราอ่านหนังสือได้เป็นยังไง อันนี้เป็นหน้าต่างนะครับ แสงเข้ามาตรงหน้าต่างก็จะ สะท้อนนะครับ ลงในหนังสือหรือว่าตัวอักษรนะครับ แล้วก็จะสะท้อนเข้าสู่ตาเรา ก็ให้เราทำเป็นรูปสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับหน้า 19 นะครับ ถ้าในค่ายลูกเสือนะครับ มีการจุดกองไฟนะครับ กองไฟเป็นแหล่งกำเนิดแสงหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ ถ้าเราเข้าค่ายลูกเสือคำตอบก็คือกองไฟก็ถือว่าเป็นแหล่งกำเนิดแสงเช่นกันนะครับ เพราะว่าการที่จะมีแสงในตัวเองเนี่ย เราก็สามารถมองเห็น ไฟนะครับ ในกองไฟได้โดยตรง โดยที่เราไม่ต้องใช้แหล่งกำเนิดแสงช่วย ให้แสงนะครับ ในการมองเห็นนั่นเอง นะครับ อันนี้ก็ให้เราจดลงไป ต่อไปนะครับ ข้อที่ 4 ในการเล่นเกมบนโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับ ในห้องที่มันมืดเนาะ ซึ่งหลายคนอาจจะเคยเล่นหรือเปล่านะครับ โดยที่ชอบปิดไฟแล้วก็เล่นนะครับ เป็นการกระทำที่เหมาะสมหรือไม่ เพราะเหตุใดนะครับ การเล่นโทรศัพท์บนมือถือเคลื่อนที่ในที่ห้องที่มืด เป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมนะครับ เพราะอาจจะทำให้การจ้องมองโทรศัพท์ที่มีแสงจ้าในห้องมืดจะทำให้ อาการนะครับของตาของเราพังได้เนาะ อันนี้ไม่เหมาะสมนะครับ ต่อไปนะครับหน้า 20 อันนี้ก็จะเป็นให้เรานะครับออกแบบนะครับถ้าเราต้องการโคมไฟรูปสัตว์ที่มีแสงสว่างจากโคมไฟได้ทุกทิศทางนะครับเราจะทำยังไง อันนี้ให้เราออกแบบตามที่เราชอบเลยนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเนาะ นี่มีรูปน่ารักน่ารักนะครับเป็นรูปหมีรูปกระต่าย นะครับอันนี้ก็เป็นการสะท้อนของแสงนะครับกระต่ายถือ ลูกบอลหรือเปล่าเห็นไหมครับแสงมันก็จะกระจายออกมาอันนี้เป็นรูป หมีหรือรูปอะไรครับเนี่ยสุนัขหรือเปล่าเนาะ เป็นอะไรครอบไว้อยู่แสงมันก็จะขึ้นด้านบนเราก็ลองออกแบบมาดูนะครับว่าเราจะ ทำให้แสงเนี่ยมันสว่าง จากโคมไฟ ได้รูปแบบไหนบ้างก็ลองวาดดูนะครับ ต่อไปนะครับ แป๊บนึงนะครับเลื่อนลงแป๊บต่อไป หน้าที่24นะครับหน้านี้บทที่2นะครับสิ่งมีชีวิตให้เรา อ่านบันทึกของข้าวตูนนะครับแล้วก็ตอบคำถาม คำที่ขีดเส้นใต้มีอะไรบ้างนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตและก็ ไม่มีชีวิตเพราะเหตุใดนะครับ อันนี้วันหนึ่งนะครับเขาบอกว่าอากาศดีมากนะครับฉันออกไปเดิน เป่าน้ำสบู่กับสุนัขที่ชื่อว่าเปียกปูนนะครับครอบครัวของเปียกปูนก็จะมี พ่อนะครับมี แม่นะครับแล้วก็มีลูก3ตัวนะครับน้ำสบู่ที่ฉันเป่าเกิดเป็นฟองสบู่ นะครับบางฟองก็มีขนาดใหญ่มากนะครับบางฟองก็มีขนาดเล็กนะครับเปียกปูนกับลูกๆก็วิ่งไล่ งับฟองสบู่ที่ลอยไปมานะครับอย่างสนุกสนานเลยนะครับเราเล่นกันจนเหนื่อยมาก แล้วก็แม่เรียกฉันไปกินขนม ส่วนเปียกปูนและก็ลูกๆของเขานะครับก็กินอาหารเม็ดในชาม ลูกของเปียกปูนนะครับตัวหนึ่งใช้หัวดันชามนะครับเลื่อนไปมาอีกตัวนะครับก็เห่าชามที่กำลังเคลื่อนที่หลังจากกินขนมเสร็จฉันก็ช่วยคุณแม่รดน้ำต้นไม้นะครับเปียกปูนก็วิ่งตามนะครับแล้วก็ไปฉี่ รดน้ำต้นไม้นะครับวันนี้ฉันสนุกมากที่ได้เล่นกับ เปียกปูนแล้วก็ลูกๆของมันนะครับ อันนี้ก็เป็นการบันทึกนะครับหรือว่าเล่าเรื่อง เกี่ยวกับอากาศนะครับที่ได้ออกไปเล่นฟองสบู่กันกับสุนัขของเขาเนาะ ต่อไปนะครับ ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกในช่องนะครับสิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะครับ ก็จะมีหัวข้อสิ่งต่างๆนะครับ ในการบันทึกและก็สิ่งมีชีวิตไม่มีชีวิตและก็เหตุผลด้วยนะครับ ข้อที่1นะครับชื่อเมื่อกี้ก็จะมีข้าวตูนมีเปียกปูนมีฟองสบู่มีชามมีต้นไม้นะครับซึ่งกำหนดมา5ลักษณะ เอาอันแรกเลยนะครับก็คือข้าวตูน ข้าวตูนคืออะไรครับถ้าเราได้ดูเรื่องเล่าเมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงนะครับ ข้าวตูนเป็นชื่อคนหรือว่าสุนัขเอ่ยนะครับ หลายๆคนคงจะตอบได้เนาะ ก็คือเป็นสิ่งที่มีชีวิตนะครับ เหตุผลก็คือเขาสามารถที่จะสืบพันธุ์ได้ เคลื่อนไหวได้ กินอาหารขับถ่ายแล้วก็ตอบสนองสิ่งต่างๆได้นะครับ ส่วนเปียกปูนนี้ก็เป็นสิ่งมีชีวิตเช่นกันนะครับ ก็ มี ความสามารถสืบพันธุ์ได้ เคลื่อนไหวได้เองนะครับ กินอาหารขับถ่าย ส่วนฟองสบู่อันนี้ไม่มีชีวิตนะครับ ก็คือไม่สามารถสืบพันธุ์เคลื่อนไหวเอง กินอาหารเองไม่ได้นะครับ ตอบสนองต่างๆไม่ได้ ชามก็เหมือนกันนะครับ ก็ไม่มี การสืบพันธุ์เคลื่อนไหวก็ไม่ได้นะครับ ขับถ่ายไม่ได้ ส่วนต้นไม้นะครับ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ สามารถสืบพันธุ์ได้เช่นกัน เคลื่อนไหวเองได้นะครับ กินอาหารขับถ่ายตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้เช่นกันครับ อันนี้ก็ให้เราเขียนลงในแบบฝึกหัดของเรานะครับ หน้าที่ 25 นะครับ ต่อนิดนึงนะครับ อันนี้เป็นสถานการณ์นะครับ สถานการณ์ที่กำหนดให้ หน้า 26 นะครับ ข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ ข้อ 2 ใหญ่นะครับ เด็ก 4 คนนะครับ ปลูกพืชชนิดเดียวกัน ในภาชนะนะครับ ซึ่งใส่ดินชนิดเดียวกันหมดเลยนะครับ 4 คนนี้ แต่มีวิธีการดูแลที่แตกต่างกันนะครับ พืชของเด็กคนใดนะครับ ที่สามารถเจริญเติบโตได้ และก็ ดำรงชีวิตอยู่ได้ เพราะเหตุใดนะครับมาดูก่อนนะครับ คนที่ 1 เขาปลูกยังไงบ้างนะครับ ก็คือมีดินชนิดเดียวกันนะครับ พืชก็ชนิดเดียวกัน แต่วิธีการปลูกแตกต่างนะครับ กระถางก็เท่ากันหมด พืชชนิดเดียวกันหมดนะครับ คนที่ 1 ปลูกพืชในที่มีแสง แล้วก็รดน้ำด้วยนะครับ คนที่2นี่คือปลูกพืชในที่มีแสงแต่ไม่ยอมรดน้ำนะครับ คนแรกคือทั้งโดนแสงทั้งโดนน้ำ คนที่2นี่คือให้มันโดนแสงแดดอย่างเดียวไม่รดน้ำนะครับ ส่วนคนที่3นะครับ คนที่3นะครับ ส่วนคนที่3นะครับ เขาก็จะปลูกพืชนะครับในที่ไม่มีแสงนะครับ แต่ว่ารดน้ำทุกวันนะครับ ซึ่ง3คนนี้ก็มีความแตกต่างกันนะครับ คือการปลูกแบบอาจจะ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ต่อไปคนที่4นะครับ คนที่4นี้ก็คือปลูกพืชในที่ไม่มีแสงไม่มีน้ำเลย ก็คือให้พืชอยู่คนเดียวเลย โดยที่ไม่ให้กินน้ำไม่ให้เจอแสงเลยนะครับ ถ้าเรา เป็น เด็กในภาพนี้นะครับ หรือเราจะเลือกพฤติกรรมแบบไหนนะครับเนาะคนแรกคือได้รับทั้งแสงแดดได้รับทั้งน้ำ ทำทุกวัน ส่วนคนที่2นี่คือให้โดนแสงทุกวันเช่นกันนะครับ แต่ว่าไม่ยอมรดน้ำ ส่วนคนที่3นะครับก็ รดน้ำทุกวันแต่เอาไว้ในห้องที่มันแบบไม่ให้แสงผ่านเลย ส่วนคนที่4นี่คือแบบเก็บไว้อย่างดีเลยนะครับไม่ให้โดนแสงไม่ให้รดน้ำเลยนะครับเราก็ลองเลือกดูนะครับ ซึ่งนะครับพืชของเด็กคนที่1นะครับก็สามารถเจริญเติบโตดำรงชีวิตอยู่ได้เพราะว่า เขาได้รับน้ำและก็แสงนะครับที่จำเป็นต่อการ เจริญเติบโตและก็ดำรงชีวิตของพืชนั่นเองนะครับเนาะอันนี้ถ้าเราจะปลูกพืชที่บ้านนะครับ หรือเราจะ หากิจกรรมอะไรทำนะครับเกี่ยวกับการปลูก ไม้ดอกไม้ประดับนะครับหรือว่าต้นพืชเนี่ยเราก็ควรที่จะเลือกวิธีที่1นะครับเพราะว่าเขาเจอทั้งแสงแดด และก็ได้รดน้ำด้วยนะครับเนาะถ้าใครปลูกอยู่ตอนนี้บางคนแบบกลัวแบบถ้าโดนแดดมันจะเหี่ยวหรือเปล่านะครับหรือว่าถ้าโดนแสงมากมันอาจจะตายหรือเปล่าบางคนอาจจะกลัวในส่วนนี้นะครับเราก็ลองนำมาปรับดูนะครับอาจจะให้ โดนแสงสัก ประมาณ1ชั่วโมงนะครับหรือว่าสักครึ่งวันนะครับมันก็จะ โดนแสงด้วยโดนน้ำด้วยอาจจะทำให้พืชเนี่ยครับเจริญเติบโตขึ้น ได้นะครับหรือบางคนแบบ ให้โดนแสงอย่างเดียวรดน้ำไปกลัวมันเน่าบางคนก็คิดอาจแบบถ้ารดน้ำมากอาจจะทำให้น้ำแบบในกระถางเนี่ยมันเน่าทำให้รากมันเน่านะครับบางคนอาจจะคิดอย่างนั้นเราก็ลองเปลี่ยนวิธีการปลูกใหม่นะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเราได้ เปิดเทอมเต็มรูปแบบเนาะเดี๋ยวเราลองมาปลูกกันได้นะครับอันนี้ เนาะทดสอบปลูกกันได้ ปลูกแบบเหมือน4คนนี้ก็ได้คนหนึ่งก็คือรดน้ำมีแสงอีกคนหนึ่งก็ไม่ต้องรดน้ำเรามาดู สัก1เดือน1สัปดาห์ผ่านไปว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ เนาะอันนี้ก็ ลองดู ถ้าใครไม่ทันนะครับเดี๋ยวจะย้อนให้นิดนึงนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ย้อนมา โคมไฟนิดหนึ่งนะครับเนาะเมื่อกี้อาจจะไปไวนิดนึงนะครับอันนี้ให้เราออกแบบ รูปโคมไฟนะครับ ที่เราคิดว่าจะมีแสงสว่างออกจากโคมไฟได้ทุกทิศทางเราจะออกรูปแบบไหนนะครับลืมบอกไปนะครับเมื่อกี้ว่าให้เราตกแต่งให้สวยงามนะครับเนาะ อันนี้เป็นภาพตัวอย่างนะครับ หรือใครจะทำใน รูปแบบเหมือนกับภาพตัวอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือใครอาจจะทำนอกเหนือจากนี้ก็ได้แต่ต้องตกแต่งให้สวยงามนะครับเนาะอันนี้ก็เป็น รูปภาพตัวอย่างนะครับของการออกแบบโคมไฟ นะครับโคมไฟ โอเคนะครับสำหรับคาบนี้นะครับเราก็ เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าคนไหนนะครับสนใจที่จะ มาเรียนในรูปแบบของออนไซต์นะครับก็สามารถที่จะสอบถามนะครับคุณครูประจำชั้นนะครับว่าต้องทำยังไงเนาะต้องส่งผล ATK ก่อนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าเพื่อนๆเราตอนนี้ก็ มาที่โรงเรียนประมาณ 70-80% แล้วนะครับเนาะเราก็จะได้มาเจอคุณครูมาเจอเพื่อนๆนะครับ สำหรับ รายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับของชั้นป .2 นะครับ ก็เอาไว้เพียงเท่านี้เนาะนะครับ ก็ขอสวัสดีครับ